ครับผม ไม่เป็นไร พี่จะพายเรือเลย
เออ เดี๋ยวค่อย
ยินดีต้อนรับสู่เกาะห้องครับ นี่ก็คือเกาะห้อง
เกาะห้อง
ใช่ครับ พี่ครับ นั่นจะเป็นปลาปิรันย่าครับ ฝั่งนี้ครับ ก้อนหินนะครับ
อ๋อ นี่ไงปลาปิรันย่า เห็นปะ เห็นเป็นรูปฟันปะน่ะ ปลาปิรันย่า อ๋อ ตาข้างบน อ๋อ ใหญ่ๆ เลย ปลาปิรันย่าเคยเห็นหรือเปล่า ตานิว ตานิวเห็นหรือเปล่า ปลาปิรันย่า ถ่ายอยู่
ต้นเบือนไม่ใช่ลงมาเบือน คนไม่มา มาไหมครับ คนไม่มามีไหมครับ
ไม่ได้ก็ไปได้นะ มันไม่ใช่ลม
บรรยากาศโคตรดี น้ำตื้นๆ ในตรงนี้
หันหน้าถ่ายรูปได้ไหม ได้
ไม่ได้ เขาไม่ให้หันหน้า
ได้
หันหน้ามาดิ หันมาดิ
เดี๋ยวนะคะ
In Thailand ช้างเบี้ย เพื่อน เดี๋ยวนี่จะเป็นช้าง ด้านบน
อ๋อ
รูปทรงจะเหมือนช้าง
ไหนอะ
นี่ไง
เหรอ
ข้างบนนี่นี่นี่ นี่เสียงช้างด้วย
เสียงช้าง
เสียงฮะ
<laughs>
ไหนอะ
แต่เดี๋ยวเห็นช้างไหมเนี่ย
แล้วก็เราจะเข้าไปดูลูกช้างกันในถ้ำ
โอ้โห
จะเข้าไปในถ้ำข้างหน้า ถ้ำเป็นถ้ำข้างหน้า เอ๊ ข้างหน้ามานี่
หน้าเยอะไหม โอ้ โห
เข้าถ้ำแล้ว กำลังเข้าถ้ำแล้ว โอ้โคตรเย็นเลยข้างใน
โอ้
ว้า ถ้ำ
ถ้าน้ำขึ้นนะครับจะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้
อ๋อ โอ้เย็นมาก
อ๋อ
สมมติว่าน้ำเต็มอ่ะถ้าน้ำเต็ม เพราะว่าทางมันจะเล็ก
อืม
นิดเดียว
ลอดถ้ำตะนิวตะนิว
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้น
อ๋อน้ำกำลังขึ้นด้วย
ใช่
ว้าว ว้าว อ๋อตรงนี้เคยเห็นในคลิปเองพี่จองกับคัลแลนเคยมา
เหรอ
ตรงนี้เลย
นี่จะเป็นลูกช้างครับ
ลูกช้าง
ช้างตัวเล็ก เห็นไหมครับ
อ๋อ เห็นแล้วครับเห็นแล้วนี่ที่ตั้งอยู่เห็นไหม
อ๋อนั่นไง
อันนี้คือลูกช้างนะ นี่
นี่ก็คือเสียงช้าง
<laughs> ช้าง ช้างครับ ว้าว
มีเสียงช้างเลย
<laughs> ครับสวยงาม สวยงามมากครับ
สวยงาม
ว้าว
ตรงนี้น้ำมันไม่ค่อยเยอะครับก็เลยมันจะติดข้างๆ
อ๋อ ทางเล็ก นี่ครับ
ทางมันเล็ก
ยังระวังมือนะ ว้าว ว้าว สวยมากครับ ครับ โอ้ ว้าว
แต่น้ำมันไม่ค่อยสวย
เฮ้ย
หึเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
น่าจะเสียงนกครับ
โอ้
แต่ไม่รู้ว่านกอะไร
Wow, really relaxing.
เนี่ยครับเวลาน้ำขึ้นมันก็ขึ้นประมาณนี้
โอ้ขึ้นถึงนู่นเลย
มันจะเป็น
ตรงที่เราเข้ามาก็จะเข้าไม่ได้
ใช่ครับจะเข้าไม่ได้
อ๋อ
Really relaxing. Here you can come and sleep.
พอถึงเวลาน้ำลงก็ มันลงหมดเลยมันไม่มีน้ำเลย
ว้าว โอ้โห
อืมนอน
นอนเลยครับนี่ครับ
นอนเลย
Good night bro.
เย็นดี <laughs> คืออะไร
คุณนายอะ
Good night.
ว้าว เป็นช่อง
I don't mind if you leave me here for tonight and sleep here.
<laughs>
นอนไหนวะนอนไหน เว้นในข้าวกว่า มึงมันเยอะๆเลยเลยก่อนจะกูมาเลยแม่งเอาให้ Where you from?
Saudi Arabia.
Assalamu alaikum.
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
What's your name?
Abdurrahman. And
Hassan.
what?
Hassan.
Hassan?